ความจนไม่ใช่ความอาย แต่ทำไมมันทำลายศักดิ์ศรี หัวข้อนี้นะครับถูกนำเสนอโดยผม มาสเตอร์อาจารย์ศิรภพตระกูลทิม อี เอส คิว บี เอ ผมสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี Bachelor of Arts Department of Liberal Arts แผนกอักษรศาสตร์และนิเทศศาสตร์ สาขาเอกอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล และสาขาโทการประชาสัมพันธ์ จากมหาวิทยาลัยเซนต์จอห์น ประเทศไทย ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผมเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในราชอาณาในราชอาณาจักรไทย ภาษาหลักหรือภาษาแม่ของผม คือภาษาไทย และภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองที่ผมใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับเพศสภาพของผมคือ straight ชายแท้ หรือ heterosexual แมน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเป็นติวเตอร์และ mentor ประจำศูนย์กวดวิชาสุจินดาสอนพิเศษ ชื่อเล่นของผมคือปอ ดังนั้นผู้คนจึงเรียกผมว่าคุณครูปอ หรือเมนเทอร์ปอ ผมเป็นติวเตอร์หรือครูสอนพิเศษ วิชาภาษาอังกฤษ นักวิจัยอิสระด้านสังคมวิทยา ผู้ชำนาญการด้านปรัชญา เพื่อการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น และเป็นและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแก้ปัญหาชีวิต โดยหลักจิตวิทยา และเทรนเนอร์ด้านบุคลิกภาพเพศชาย นอกจากนี้ผมยังเป็นโค้ชสำหรับ Straight Men ผู้ชายแท้แมน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รักต่างเพศที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปด้วยครับ หัวข้อที่ชัดเจน ความจนไม่ใช่ความอาย แต่ทำไมมันจึงทำลายศักดิ์ศรี บทนำและเปิดเรื่องโดยผม เมนเทอร์ปอ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอนำเรียนว่า คลิปนี้ไม่ใช่คลิปสร้างแรงบันดาลใจ ไม่ใช่คลิปปลอบใจ แต่นี่คือการคุยเรื่องจริง เกี่ยวกับความจนและศักดิ์ศรี ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำให้คุณสบายใจ ผมมาที่นี่เพื่อช่วยให้คุณไม่พัง ในมุมมองของผม ผมจะขอนำเสนอในเรื่องของ position statement ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำให้คุณรู้สึกดี ผมมาที่นี่เพื่อช่วยให้คุณยังสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้ และนี่คือความจริงใจจากผม เมนเทอร์ปอ Reality Warning คำเตือนคำเตือนความจริง หัวข้อนี้ไม่สบายใจ หัวข้อนี้หนัก หัวข้อนี้ไม่เหมาะกับทุกคน สิ่งที่ผมพูดอาจกระทบอัตตา สิ่งที่ผมพูดอาจไม่ทำให้คุณรวยเร็ว สิ่งที่ผมพูดต้องใช้วินัย ถ้าคุณต้องการความสบายใจ หยุดตรงนี้ครับ ถ้าคุณต้องการความจริงอยู่ต่อ ปล่อยให้ผมเมนเทอร์ปอเป็นผู้ดำเนินรายการ ขอบคุณครับ ในเรื่องของ Problem Classification System หรือว่าระบบการจำแนกปัญหา หมวดปัญหา การเอาตัวรอด ปากท้อง เงิน งาน ศักดิ์ศรี ระดับ สูงต่อสุขภาพจิต กลางถึงสูงต่อเสถียรภาพชีวิตระยะยาว ลักษณะการแก้ ระยะสั้น ความคุมความคิด ระยะกลาง ปรับพฤติกรรม และโครงสร้าง และโครงสร้างชีวิต ระยะยาว สร้างระบบชีวิตใหม่ ซึ่งกำลังถูกนำเสนอโดยผม เมนเทอร์ปอ คำถามหลักของคลิปนี้ ความจนไม่ใช่ความอาย ความจนไม่ใช่อาชญากรรม การจนไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แล้วทำไมความจนถึงทำลายศักดิ์ศรีคุณ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้คุณถามตัวคุณลึกๆ และนี่คือคำถามจากใจของเมนเทอร์ปอหรือของผมเอง ผมจะขอนำเรียนแยกให้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นข้อมูล การตีความและความเห็น ในเรื่องของ fact ข้อมูล ความจนทำให้ตัวเลือกในชีวิตลดลง ตัวเลือกที่น้อยลงเพิ่มความเครียด ความเครียดระยะยาวทำลายความสามารถในการตัดสินใจ งานวิจัยทางจิตวิทยาพบว่าแรงกดดันทางการเงิน ลดพื้นที่ความคิดของสมองมนุษย์ เมื่อการเอาตัวรอดครอบงำจิตใจ ศักดิ์ศรีจะเปราะบาง ความจนไม่ได้แค่เอาเงินไป แต่มันเอาพื้นที่ในหัวไปด้วย และนี่คือสิ่งที่ตัวผมเมนเทอร์ปอเป็นผู้วิจัยและค้นคว้า ในเรื่องของ interpretation หรือการตีความ เมื่อคุณสูญเสียทางเลือก คุณจะรู้สึกถูกมองว่าถูกตัดสิน ถูกประเมินค่า ไม่ใช่เพราะคนอื่นตัดสินคุณเสมอไปหรอกนะครับ แต่เพราะเขาตัดสินแต่เป็นเพราะว่าตัวคุณเองตัดสินตัวคุณมากกว่า ศักดิ์ศรีไม่ได้อยู่แค่ในสายตาคนอื่น แต่ศักดิ์ศรีอยู่ในใจของตัวคุณเอง และนี่คือถ้อยคำของผม เมนเทอร์ปอครับ Opinion ความคิดเห็นส่วนตัวของผมในฐานะ mentor ความจนทำลายศักดิ์ศรีไม่ใช่เพราะไม่มีเงิน แต่เพราะสูญเสียการควบคุมชีวิต คนที่ไม่มีทางเลือกจะรู้สึกเล็กลง แม้ไม่มีใครดูถูก และนี่คือสิ่งและนี่คือความคิดเห็นของผม เมนเทอร์ปอ ความจริงแบบตรงๆที่ mentor Por อยากจะเปิดใจพูดกับพวกคุณนะครับ ขอพูดตรงๆเมื่อคุณจน ทุกการตัดสินใจรู้สึกแพง คุณลังเลก่อนกิน ลังเลก่อนพัก ลังเลก่อนปฏิลังเลก่อนปฏิเสธ ความลังเลนี้ค่อยๆกัดกินศักดิ์ศรีของคุณ ทำไมความจนถึงทำลายศักดิ์ศรี ในฐานะ mentor และในฐานะติวเตอร์ อธิบายได้ง่ายมากครับ เหตุผลที่หนึ่ง การพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลา เมื่อคุณต้องพึ่งพาคนอื่นเพื่อความอยู่รอด คุณสูญเสียอำนาจต่อรอง คุณเดินออกมาไม่ได้ คุณปฏิเสธได้ยาก ศักดิ์ศรีต้องการทางออก ความจนเอาทางออกไป เหตุผลข้อที่สอง แรงกดดันของการเปรียบเทียบ สังคมยุคใหม่เปรียบเทียบทุกอย่าง รายได้ ไลฟ์สไตล์ ความก้าวหน้า ความจนทำให้คุณอยู่ฝั่งแพ้ตลอดในการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบคือความรุนแรงแบบเงียบ เหตุผลที่สาม การถูกเหยียดด้วยเวลา คนรวยซื้อเวลาได้ คนจนขายเวลา เมื่อเวลาของคุณเร่งตลอด คุณจะเคลื่อนไหวอย่างมีศักดิ์ศรีไม่ได้ คุณรีบ คุณขอเวลา คุณต้องขอโทษบ่อยขึ้น เหตุผลข้อที่สี่ การสูญเสียเรื่องการเล่าในชีวิต ศักดิ์ศรีต้องมีเรื่องเล่าว่าฉันกำลังไปทางไหน ความจนขังคนไว้ในโหมดเอาตัวรอด ไม่มีอนาคต มีแต่วันนี้ เมื่อไม่มีเรื่องเล่าในอนาคต การเคารพตัวเองก็จะอ่อนแอลง และนี่คือทั้งหมดทั้งปวงที่ผมพยายามที่จะวิเคราะห์แยกแยะ ศึกษาค้นคว้าวิจัยให้กับทุกท่าน สำหรับมุมมองทางสังคมวิทยานะครับ สังคมให้คุณค่ากับความมั่นคง ไม่ใช่ความพยายาม ไม่ใช่ศีลธรรม เมื่อคุณไม่มั่นคง สังคมจะมองว่าคุณไม่น่าไว้ใจ มันไม่ยุติธรรม แต่มันคือความจริง ทางออกเชิงสังคม สร้างความน่าเชื่อถือที่มองเห็นได้ ก่อนมีเงิน ความสม่ำเสมอตรงเวลา โครงสร้างชีวิตที่สะอาด สิ่งเหล่านี้ฟื้นศักดิ์ศรีบางส่วนก่อนเงินจะมา และนี่คือสิ่งที่เมนเทอร์ปอเป็นผู้ที่ค้นคว้า วิจัย และก็หาแนวทางทางสังคมวิทยาเพื่อแก้ไขให้กับท่าน สำหรับมุมมองทางด้านการเงิน ความจนบังคับให้คิดสั้น ความคิดสั้นสร้างความเสียหายระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย หนี้ สัญญาแย่ๆ ทางออกทางการเงิน อย่าไล่ล่า การเติบเติบโตเป็นอันดับแรก ให้ไล่ล่าความมั่นคงก่อน รายได้มั่นคงชนะความฝันใหญ่ ความแน่นอนฟื้นศักดิ์ศรีได้เร็วกว่า ambition หรือความทะเยอทะยาน และนี่คือสิ่งที่ผมเมนเทอร์ปออยากจะฝากไว้สำหรับมุมมองทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับ ระบบเศรษฐกิจลงโทษความไม่มั่นคง ไม่ใช่ความผิดศีลธรรม รายได้ผันผวนทำให้ต้นทุนชีวิตเพิ่มขึ้น ทางออกเชิงเศรษฐศาสตร์ ลดความผันผวนก่อนเพิ่มรายได้ ตัดความวุ่นวายก่อนคว้าโอกาส จัดระเบียบก่อน ค่อยขยาย และนี่คือมุมมองทางด้านเศรษฐศาสตร์ที่เมนเทอร์ปอขอนำเสนอ มุมมองทางจิตวิทยาสำหรับในแง่ของจิตวิทยาได้อธิบายอย่างชัดเจนว่าความอายเกิดเกิดขึ้นจากการควบคุมที่หายไป ความจนไม่ใช่ความอาย ความ helpless ทำให้เกิดความอาย helpless คืออะไรก็คือการปราศจากความช่วยเหลือหรือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ หรือการที่คุณจะต้องพึ่งพาคนอื่นเสมอไปทำให้คุณรู้สึกอับอายตัวเอง ทีนี้แน่นอนเลยว่าปัญหามันย่อมมีทางออก ในฐานะ mentor ผมขอเสนอทางออกทางจิตวิทยา คือให้คุณสร้างการควบคุมเล็กๆกลับมา เช่น คุมการนอนนะครับ คุมตาราง คุมร่างกาย คุมรายจ่ายสักหนึ่งอย่าง การควบคุมเล็กๆนี้นะครับ ดูเหมือนไม่มีประโยชน์ แต่จริงๆมันจะเพิ่มศักดิ์ศรีให้กับตัวคุณนะครับ สำหรับมุมมองทางปรัชญาที่ตัวผมได้ค้นคว้าวิจัยนะครับ ศักดิ์ศรีไม่ใช่ความหยิ่งครับ ศักดิ์ศรีคือการป้องกันตัวเอง คนจน คนจนที่คุมตัวเองได้มีศักดิ์ศรีมากกว่าคนรวยที่ถูกความกลัวควบคุม ชัดเจนนะครับ และนี่คือสิ่งที่เมนเทอร์ปอหรือตัวผมอยากจะตอกย้ำให้คุณได้รับรู้นะครับ ต่อไปแน่นอนเลยว่า mentor ผมเป็น mentor เป็นผู้ให้คำปรึกษา เป็น tutor เป็นอาจารย์สอนพิเศษ เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะสวมผมจะไม่สวมบทบาทของ educator หรือนักการศึกษาคนหนึ่งนะครับ ในมุมมองทางด้านการศึกษาสิ่งที่ผมวิเคราะห์วิจัยและจะขอนำเรียน และมั่นใจว่ามันเป็นประโยชน์ต่อท่านแน่นอน งานวิจัยทางด้านการศึกษาพบตรงกันว่าความยากจนไม่ได้ทำลายศักดิ์ศรีผ่านความรู้ แต่มันทำลายผ่านสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ เด็กและผู้ใหญ่อยู่ในภาวะยากจน ไม่ขาดความสามารถ แต่ขาดโครงสร้างที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เมื่อสมองต้องคิดเรื่องเอาตัวรอดตลอดเวลา การเรียนรู้เชิงลึกจุนจึงหยุดลงทันที ไม่ใช่เพราะไม่ฉลาด แต่เพราะสมองไม่มีพื้นที่ว่างนะครับ ทีนี้ปัญหาทางด้านการศึกษาที่ความจนสร้างขึ้น หนึ่ง การเรียนรู้เอาตัวรอด เรียนเพื่อสอบ เรียนเพื่อผ่าน ไม่ใช่เรียนเพื่อความเข้าใจ สอง ความอับอายในการเรียนรู้ ความจนมักไม่กล้าถาม ไม่กล้าแสดงความไม่รู้ เพราะกลัวถูกมองว่าโง่ สาม การขาดแบบอย่างของการเรียนรู้ระยะยาว เมื่อรอบตัวไม่มีใครเรียนรู้ต่อเนื่อง สมองจะไม่เห็นเส้นทาง การศึกษาจึงกลายเป็นภาระไม่ใช่เครื่องมือ ทางออกของการศึกษาที่ใช้ได้จริงนะครับ หนึ่ง เปลี่ยนเป้าหมายการเรียน อย่าเรียนเพื่อหนีความจน แต่ให้เรียนเพื่อคุมชีวิต ความรู้ที่คืนศักดิ์ศรีได้เร็วที่สุดคือ ความรู้ที่ได้ทันที่ใช้ได้ทันที เช่น การสื่อสาร การคิดเป็นระบบ การจัดตระการจัดการเวลา และการตัดสินใจ สอง การสร้างพื้นที่เรียนรู้ที่ไม่ตัดสิน ศักดิ์ศรีจะไม่ฟื้น ถ้าการเรียนรู้ยังเต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ การศึกษาที่ดีต้องเริ่มจากคุณไม่ได้โง่ คุณแค่ยังไม่รู้ เมื่อความกลัวหาย สมองจะเริ่มเรียนรู้ได้อีกครั้ง สาม การใช้การเรียนรู้แบบสั้น แต่สม่ำเสมอ คนจนไม่มีพลังสำหรับการเรียนยาวๆ การศึกษาเพื่อฟื้นศักดิ์ศรี ต้องเป็นระยะสั้น ชัด ต่อเนื่อง วันละเล็กวันละน้อยแต่ไม่ขาด วินัยทางการเรียนคือการฝึกศักดิ์ศรีในชีวิตจริง บทสรุปด้านการศึกษา การศึกษาไม่ได้ยกระดับศักดิ์ศรี แต่มันยกระดับ แต่การศึกษาไม่ได้ยกระดับศักดิ์ศรี เพราะวุฒิการศึกษา แต่มันยกระดับศักดิ์ศรี เพราะมันคืออำนาจการ เพราะมันคือ เพราะมันคืออำนาจการคิดให้เจ้าของชีวิต คนที่คิดเป็นจะไม่ยอมให้ความจน นิยามคุณค่าของตนเอง และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่ผม อาเมนเทอร์ปอที่ต้องจำเป็นที่จะต้องสวมบทบาทของ educator หรือนักการศึกษา ได้ทำการวิจัยและหาแนวทางให้กับพวกท่านนะครับ บทเรียนจากอดีตจนถึงปัจจุบัน อดีตจนถึงปัจจุบันแบ่งปัน ปัจจุบันความจนโดดเดี่ยว ความโดดเดี่ยวทำให้ความจนหนักขึ้นและหนักขึ้นเรื่อยๆ และนี่คือวาทะของผม เมนเทอร์ปอ วิธีควบคุมปัจจุบันเพื่ออนาคตที่ดีขึ้น กฎแค่สามข้อ หนึ่ง คุมสิ่งที่คุมได้ทุกวัน สอง ปฏิเสธการเปรียบเทียบที่ไม่จำเป็น สาม สร้างโครงสร้างก่อนความทะเยอทะยาน อย่าพยายามอย่าพยายามดูประสบความสำเร็จ พยายามมั่นคง และนี่คือสิ่งที่เมนเทอร์ปอได้คิดด้วยตัวเองและขอแนะนำให้กับพวกท่าน ในเรื่องของ time และก็ energy cost ระยะสั้น เจ็ด วันนะครับ กลับมาคุมกิจวัตรประจำวัน ใช้เวลาน้อย วินัยปานกลาง ระยะกลาง สามสิบ วัน ทำรายรับรายจ่ายให้เสถียร ใช้เวลาปานกลางวินัยสูง ระยะยาว เก้าสิบ วันขึ้นไป สร้างตัวตนในความจากความสามารถใช้เวลาสูงต้องอดทนนะครับ และนี่คือสิ่งที่เมนเทอร์ปอคิด และก็นำเสนอให้กับท่าน ถ้ายังทำ ถ้า ถ้าเกิดยังทำแล้วไม่เกิดอะไรขึ้น คุณเองก็จะชินกับการเอาตัวรอด ชินกับความอับอาย ลดการคาดหวัง เสียเสียงของตัวคุณเอง ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เป็นเพราะระบบค่อยๆบดขยี้ลงนะครับ และนี่คือสิ่งที่เมนเทอร์ปออยากจะเตือนสติท่านนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวของเมนเทอร์ปอนะครับ ความจนไม่ใช่ความอาย แต่ความจน ที่ไม่ถูกจัดการจะทำลายศักดิ์ศรี ไม่ใช่ทันที แต่ช้าๆ เงียบๆ ศักดิ์ศรีอยู่รอดโดยการควบคุมไม่ใช่รายได้ครับ และนี่คือสิ่งที่เมนเทอร์ปอและตัวผมเองอยากจะฝากไว้ คำแนะนำเชิงสร้างสรรค์นะครับ หยุดอธิบายชีวิตคุณให้ทุกคนฟัง อธิบายมันให้แผนชีวิตของคุณฟังพอ ลดเสียงรบกวน เพิ่มโครงสร้าง ศักดิ์ศรีเติบโตในความเงียบและความเป็นระเบียบ และนี่คือความจริงใจที่เมนเทอร์ปอหรือตัวผมมีให้คุณ สำหรับ Healing การรักษาเยียวยาที่เมนเทอร์ปอจะขอนำเสนอ อันนี้เป็นการรักษาเยียวยาที่เป็นวิธีของเมนเทอร์ปอและหวังเป็นอย่างสูงว่ามันจะก่อเกิดประโยชน์กับท่าน ถ้าคุณรู้สึกเล็ก รู้สึกว่าตัวคุณเล็กลง อันเนื่องมาจากศักดิ์ศรีและก็ความยากจนนะครับ ให้หยุดครับ เพราะนั่นไม่ได้แปลว่าชีวิตคุณพัง แค่คุณแบกมันมากเกินไป คุณคิดมากไปเองนะครับ คุณคิดไปเองต่างๆนานาเวลาที่คุณจน คนจนไม่มีศักดิ์ศรีนะครับ หยุดตัดสินตัวคุณเองก่อนนะครับนะ ลดความวุ่นวาย ฟื้นระเบียบนะครับ ศักดิ์ศรีก็จะตามมานะครับ กำลังใจแบบไม่ปลอบนะครับ ที่เมนเทอร์ปออยากจะฝากไว้ให้กับคุณก็คือคุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกมั่นใจ คุณแค่ต้องมีวินัยนะครับ วินัยในการปกป้องศักดิ์ศรีก่อนความมั่นใจจะมานะครับ ประโยชน์สูงสุดที่เมนเทอร์ปอคาดหวังให้กับท่านผู้ฟังได้รับ คุณจะเข้าใจว่าทำไมความจนทำลายศักดิ์ศรี คุณจะหยุดโทษตัวเองแบบไร้ทิศทาง และรู้ว่า จุดควบคุมเริ่มจากตรงไหนนะครับ สิ่งที่เมนเทอร์ปออยากจะน้อมนำให้คุณนำไปใช้นะครับ วันนี้ทำแค่หนึ่งอย่าง หนึ่ง จัดกิจวัตรประจำวันหนึ่งอย่าง ตัดรายจ่ายหนึ่งอย่าง นอนตรงเวลาหนึ่งคืน นี่แหละคือศักดิ์ศรีที่เมนเทอร์ปออยากให้คุณทำ โอเคครับ ก่อนที่จะจากกันนะครับ ขอขอบคุณที่รับฟังและติดตามนะครับ รับชม คุณไม่จำเป็นที่จะต้องดีขึ้นในวันนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะพูดทิ้งท้าย คุณไม่จำเป็นที่จะต้องดีขึ้นในวันนี้ แต่อย่าปล่อยให้ชีวิตของคุณพังไปเรื่อยๆ ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อปลอบคุณนะครับ ผมมาที่นี่เพื่อช่วยให้คุณให้มียังมีชีวิตและลมหายใจไปต่อได้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ